สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุมีเมนูไข่ตุ๋นกระหล่ำปลีนะคะ เราก็เอาไข่มาใส่กับเครื่องนะคะ แล้วก็เอาไปไปใส่ในกระหล่ำปลีแล้วก็ไปนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบก็จะมีนะคะ กระหล่ำปลีค่ะ แล้วก็หมูสับนะคะ ไข่ค่ะ เอ่อ อันนี้ผงปรุงรสนะคะ นี่ก็เป็นกระเทียมกระเทียมสับนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอม แล้วก็มีแครอทด้วย เอากระเทียมไปเจียว แล้วก็เอาเห็ดหอมไปผัด ใส่แครอทด้วยโรยหน้านะคะ หอมหัวใหญ่ซอยค่ะ อันนี้เป็นซอสปรุงรสฝาสีเขียวน้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ก็เป็นแครอทค่ะ เอามาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ นี่ก็ ต้นหอมนะคะ พริกไทยค่ะ แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำเปล่า นะคะ เดี๋ยวมาลงมือทำเลยนะคะ ก็จะเอากระหล่ำปีมาเฉือนนะคะ กระหล่ำปีข้างนอกอะ ล้างมาแล้วนะคะ แต่ข้างในยังไม่ล้าง เดี๋ยว เฉือนเสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างอะค่ะ เพราะว่าข้างในก็ต้องล้างด้วย เพราะว่า กระหล่ำปีก็มี หลายชั้นน่ะนะคะ ช้อนงัดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเปิดน้ำล้างนะคะ ล้างหลายๆน้ำเปิดใส่เข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ ให้น้ำกระทะลุทิ้งออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มผสม ส่วนประกอบเลยนะคะ แล้วก็เอาหมูใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ตีไข่ใส่นะคะ หลังจากเราเอาไข่ใส่แล้วนะคะ เราก็ตีก่อนค่ะ เครื่องนี้แล้วแต่นะคะ ใส่มากใส่น้อย เพราะว่า ชอบอะไรก็เอาใส่ลงไปค่ะ บางคนเขาก็จะใส่ พวกอะไรอะปูอัด เอ่ออะไร ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกปูอัด แล้วแต่เราชอบ แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ แครอทนะคะ หอม หอมหัวใหญ่ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่จะใส่แค่เครื่องปรุงแบบ ซีอิ๊วขาวหรือว่าเครื่องปรุงรสนิดหน่อยก็ได้ อันนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ มันเค็มค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสปรุงรสสีเขียว ฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ เมื่อกี้นี้ กระหล่ำปีกระเด็นลงไป เดี๋ยวสูตรทุกอย่างจะจดไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าจะทำก็ เปิดดูใต้คลิปได้เลย อันนี้ก็แบ่งใส่นะคะ ไว้โรยหน้าบ้าง เขาจะหอมมากเลย เราผัด ผัดก่อน แล้วก็มาตีอีกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวใส่ต้นหอมค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมไปนะคะ ก็ตีอีกค่ะ กระหล่ำปี หลังจากป้าเอาไปล้างนะคะ ล้างตรงกลาง ล้างเสร็จแล้วก็คว่ำไว้ให้น้ำไหลออกมา ตอนนี้ก็ สะเด็ดน้ำแล้ว แล้วก็เอามาใส่ในนี้ แล้วก็จะตักใส่นะคะ ถ้าเทใส่มันจะหกค่ะ ตักใส่ ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปข้างๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเรานึ่งเขาก็จะซึมไปข้างๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้มน้ำ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอา กระหล่ำใส่ค่ะ แล้วก็ ใส่พริกไทยไปหน่อยนะคะ โรยหน้า ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวกลิ่นจะฉุน แล้วเราก็ปิดไว้ก่อนนึ่ง เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ ว่าสุกหรือยัง แล้วก็ช้อนจิ้มดูนะคะ เดี๋ยวอีก อีกหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกลงอะค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นกระหล่ำปีค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมกับกระเทียมที่เอาไป กระเทียมเจียวแล้วก็ไป เอาเห็ดหอมไปผัดใส่แครอท เอามาไว้แต่งหน้าหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ลองทำกินนะคะ หอมอร่อย ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ